คุณชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อนนทกรสุชาตานนท์ครับ เป็นนักร้องนำวง Alone Music ครับผม
ทำไมคุณถึงอยากทำวงครับ
มันเป็นความฝันครับ อยากที่จะทำวงไม่ว่าจะร็อกหรือโฟล์กซอง เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สนุกครับผม
เปิดหมวกวันแรกวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ สิบแปด เดือนสิงหาครับผม
ที่ไหนครับ
ที่ตลาดอัศวินครับ เปิดทุกจันทร์พุธศุกร์และอาทิตย์ครับ
คาดหวังอะไรกับการเปิดหมวกครั้งแรกไหมครับ
มันมันเป็นเรื่องปวดหัวนะมันก็ต้องมีตังอะไรเข้ามาแทรกด้วย ตอนแรกนึกว่าจะได้มาประมาณสามร้อยแต่กลายเป็นว่าครั้งแรกก็ได้ประมาณหกร้อยมันก็โอเคอยู่นะกับเงินจำนวนหนึ่งอย่างเงี้ย
แล้วคุณคิดยังไงกับคนในวงครับ
ก็มีทั้งกวนบ้างสนุกทำให้ยิ้มได้ตลอด ก็จะมีถ้าอาการหนักๆเลยเนาะจะมีไอต้าเพราะว่าเวลาให้การบ้านอะไรมันไปมันไม่เคยทำมันบอกไม่มีเวลาบ้างแล้วบางทีมันก็เล่นไม่ได้ทำให้เกิดปัญหามันก็คิดว่าตัวเองแบบเป็นคนทำวงทำวงแย่หรือเปล่าผมก็เลยว่าเออไม่เป็นไรค่อยๆพัฒนาไปส่วนอีกคนนึงไอ้บิ๊กก็มันมันเปรียบเสมือนทุกอย่างของวงเช่นคนที่ให้ไม่ว่าจะฉากเขียวตัดต่อหรืออะไรหลายๆอย่างเล่นคาฮองเป็นแรปเปอร์ให้วง เอ เอ ของเขาคือบิ๊กบีบิ๊กคัฟฟุก็ดีเขาเก่งดีถือว่าเป็นทุกอย่าง
เจอกันได้ไงครับ
บิ๊กเหรอครับบิ๊กตอนนั้นผมจะมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มเล็กๆมีประมาณ สี่ห้า คนจะมีบิ๊กมีผมมีปีใหม่มีโมนาอาเชงเออนาโต้ก็ตอนนั้นจบม หนึ่งเนาะบิ๊กเขาจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดย้ายไปเรียนโรงเรียนอื่นพวกผมก็ไปกินเลี้ยงอะไรกันเลี้ยงส่งอ่ะ
เลี้ยงส่ง
ตามนั้นแหละครับเลี้ยงเลี้ยงส่งโจ๊กโซคูเลย
จบโซคู
<laughs> ก็ดีทำให้พอรู้จักกันมานิดนึงแล้วก็ผมเห็นเขาตัดต่อเขาทำเพลงอะไรดีๆก็เลยชวนเขาเข้าวงมาส่วนไอต้ามันชอบเรื่องดนตรีมันเพิ่งมาชอบจริงๆจังๆผมก็เลยเห็นแบบอืมมันก็อยากทำวงหรืออะไรได้แหละก็เลยชวนมันมาด้วยบ้านมันมีกลองอะไรให้ฝึกซ้อมอะไรอย่างนี้ได้
อ่ามีแผนจะขยายวงไหมครับ
แผนขยายวงก็มีอยู่แต่ว่ามันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะเราก็เพิ่งมาใหม่เพิ่งทำ YouTube อะไรใหม่ๆด้วยมันก็จะยากหน่อย
เพลงแรกของคุณที่ปล่อยไปคุณคิดว่าจะได้ยอดวิวถึงเท่าไหร่ครับ
ผมก็คิดว่าสามร้อยหรือห้าร้อยก็กำลังดีแต่ว่าก็ได้ประมาณร้อยสองร้อยก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราตอนอัดคลิปมันมีปัญหาเสียงรบกวนท่อนสักสักท่อนหนึ่งเนี่ยแหละครับมันเสียงมันดังยืดยืด <laughs> เกิดปัญหาที่มีคนลืมปิดเสียงโทรศัพท์ซึ่งก็ไม่รู้ของใครนะครับตอนนั้นจำไม่ได้แล้วก็กลายเป็นว่าขออภัยกับเพลงนั้นด้วยเป็นเพลงแรกที่มีปัญหาแต่เดี๋ยวพวกผมก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมณัฐกรนะครับผมวิโรจน์สศิธรครับ อยู่มสามครับผม ชื่อเล่นชื่อกีตาร์ครับ
อ่าคิดยังไงกับคนในวงครับ
ก็คิดว่าเขาเป็นคนที่โอเคครับพึ่งพากันได้ครับผมแล้วก็ ดีครับคนแต่ละคนก็นิสัยดีครับกวนตีนมากหน่อยครับผม
ความคาดหวังแรกของการเปิดหมวกที่คุณนนท์เคยพูดเอาไว้ครับ
อืม
คุณคิดว่าได้เท่าไหร่ครับ
ผมคิดว่าครั้งแรกนะโอเคมากเลยคิดว่าไม่น่าจะได้เยอะขนาดนี้ ที่แรกคือแบบ อยากจะได้ให้แนะนำไปให้คนรู้จักวงนี้เยอะๆครับผมแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าแบบ เออมันก็โอเครายได้ก็โอเคครับ ครับผม
คุณมีแบบแผนการที่จะขยายวงไหมครับ
ก็มีครับตามที่นนท์บอกมาก็ ก็อาจจะมี การทำวงขึ้นมานิดนึงแล้วก็แต่ว่าแต่ก็ตอนนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผม
ถ้าเพิ่มคนมาจริงๆ คุณอยากได้คนทำอะไรเป็นครับ
น่าจะเป็นตีกลองครับกลองชุด
คุณคิดยังไงกับวงในตอนนี้ครับ
ก็คิดว่ารุ่งเรืองดีครับผมนะ โอเคครับถือว่าโอเคเลย
อยากจะฝากบอกอะไรหน่อยไหมครับ
ก็บอกว่าให้ติดตาม Alone Music ด้วยนะครับผม รอเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยครับสามคนนะครับผม
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อบิ๊กนะครับชื่อจริงณัฐวุฒินุชพ่วงครับเป็น มือคาฮองของวงครับแล้วก็เป็นคนตัดต่อเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วฮะ
อ่าคุณคิดยังไงกับอ่าทั้งสองคนที่แนะนำตัวก่อนหน้านี้ครับ
ผมคิดว่าคุณต้าเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างโอเคเลยครับเป็นคนที่ดีกวนตีนนิดหน่อยแล้วก็เป็นคนที่คุยด้วยสนุกเฮฮาครับ
ส่วนคุณนนท์นะครับ
คุณนนท์เป็นคนที่จริงจังกับทุกสิ่งทุกอย่างเขาเป็นคนดีของสังคมครับผมเชื่อในสิ่งนี้เขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงครับ
คุณคิดเห็นยังไงกับอ่าที่เขาบอกว่าเขาอาจจะขยายวงในข้างหน้าครับ
ขยายวงก็ได้ครับไม่เป็นไรครับเพราะผมว่าสนับสนุนทุกอย่างอยู่แล้วเพราะผมพร้อมทำตามอะ
แล้วส่วนตัวคุณคุณอยากได้อ่าคนที่ทำอะไรเป็นมาเพิ่มครับ
ส่วนตัวแล้วนะครับผมอยากได้คนที่ตัดต่อเป็นหรือเป็นตากล้องให้ได้ครับ
คุณคาดหวังอะไรกับการเปิดหมวกครั้งแรกครับ
ผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับผมแค่หวังว่าให้คนเขามาได้ฟังเพลงไพเราะเสนาะหูเพลงดีๆจากวงเราครับ
อ่าโปรโมทช่องคุณหน่อยครับ
ช่องผมนะครับ Big B นะท่านผู้ชมสามารถไปฟังแรปเท่ๆแรปโหดๆแรปรัวๆได้นะครับที่ช่อง Big B ที่ขึ้นในตอนนี้เลยนะครับ
คุณอยากบอกอะไรกับคนดูไหมครับ
อย่าลืมติดตามช่อง Alone Music และ Big B ด้วยนะครับช่อง Big Go ฟูปิดไปแล้วครับ
โอเคแต่จบ
อืม
คุณคิดยังไงกับสภาพวงในตอนนี้ครับ
ก็ <laughs>
สภาพ
มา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 
มึงเล่นยาก่อนมาปะเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงเอา snare ไปดิเสียงรำคาญชิบหาย
นั่งฝั่งนี้ดิบิ๊ก
ไม่ใช่คาฮองเป็นตะเน
เอ้ยพี่กลับมาดิ
ความความผิดพลาดของเราที่เราซื้อมาครั้งแรก
แปดร้อย
แปดแปดร้อยครับตอนแรกนึกว่าเสียงมันจะออกมาเป็นคาวที่ไหนได้ snare ดีๆนี่เองครับ
มันคือ